หนึ่งเอาละครับเรื่องต่อไปนะครับที่รออยู่เป็นเรื่องของคุณเอกฮะ คุณเอกบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองในคอนโดแห่งหนึ่งอยู่ย่านรัชโยธิน เหตุการณ์เพิ่งผ่านมาประมาณแค่อาทิตย์เดียวเองนะครับและคุณเอกให้ชื่อเรื่องว่าใครกันแน่ตอนนี้คุณเอกอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับ
ครับผมคุณเอกฮะตอนนี้โทรศัพท์มาจากตรงไหนครับ
อยู่แถวสายไหมครับ
แถวสายไหมนะ
ครับผม
ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเองนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ชื่อคอนโดนี่เราคงไม่เอ่ยถึงนะ
ครับได้ครับ
อ๋อนะครับย้อนกลับไปแสดงว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจออะไรครับ
คือเรื่องนี้เป็น เรื่องสั้นๆนะครับก็บอกพี่ขวัญไว้ก่อน
ครับ
คือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผมทำงานก็ทำงานจันทร์ถึงเสาร์
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พอวันเสาร์เนี่ยก็นัดกับเพื่อนสนิทกัน
ครับ
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ย บ่ายๆเนี่ยไปมีธุระนะครับก็ชวนเพื่อนเนี่ยไปซื้อของแถวสวนจตุจักร นะครับ
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเออได้เดี๋ยว วันอาทิตย์เนี่ยก็ให้มารับแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือวันเสาร์เนี่ยเพื่อนจะต้องไปวันงานวันเกิดของเพื่อนอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วเนี่ยคือโทรมาแล้วมันไม่ตื่นเนี่ย ก็ให้ยามข้างล่างเนี่ยขึ้นไปเรียกข้างบนได้
อืม
ใช่ไหมครับ พอ ถึงวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายๆเนี่ยผมก็โทรไปประมาณสัก10 สาย ก็ไม่รับทีนี้เราก็รู้แล้วว่าก็คงไม่ตื่น ผมก็เลยไปถึงที่คอนโดนะครับแถวรัชโยธินที่เป็นคอนโดใหญ่
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็เลยไปบอกกับรปภที่อยู่ด้านล่างตึกนะครับ
ครับ
บอกว่าให้รบกวนขึ้นไปเรียกเพื่อนทีอยู่ห้องนี้นี้นี้ชั้นนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าพี่กวาดมันนึกภาพคอนโดที่ใหญ่ๆกันแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีรปภอยู่ข้างล่างทุกตึก
อืม
แล้วก็ เวลา ถ้าเราจะให้รปภขึ้นไปเรียกเนี่ยเขาจะไม่ให้เราขึ้นไปเขาจะขึ้นไปเคาะเองใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
ทีนี้รปภเนี่ยเขาก็ถามชื่อห้องชื่อเพื่อนเราชื่ออะไรเขาก็ดูรายชื่อโอเคมันตรงกัน
อืม
เขาก็จะวิทยุไปเรียกเจ้าที่รปภ อีกชุดหนึ่งนะครับ ให้ขึ้นไปเรียกแต่ตัวเขาจะรอข้างล่างแต่ว่า
ครับ
ไอ้ข้างล่างที่เรานั่งรอเนี่ย ระหว่างรอพอขึ้นไปเรียกเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิด ที่ดูได้ทุกชั้น
อืม
ทีนี้พอที่รอพอคนที่เขาวิทยุเนี่ยเรียกไปเนี่ยเขาก็มาถึงตึกนี้แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาจะขึ้นไปเรียกให้
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ขึ้นไปถึงชั้นที่เพื่อน ของเอกอยู่นะครับแล้วก็เดินไปเคาะประตูห้องแต่ว่าเอกดูอยู่ข้างล่างก็ดูกับกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็มีรปภอีกคนนึงก็อยู่ด้วยกัน
อืม
ก็ปรากฏไปเคาะเคาะเคาะแล้วก็เรียกคือแต่กล้องมันมองเห็นชั้น ก็ปรากฏว่า เงียบก็ไม่ตื่น
อืม
รปภข้างบนก็วิทยุลงมาบอกว่าเขาสงสัยจะไม่ตื่นนะเพราะเคาะหลายครั้งแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็ขอตัวลงมาข้างล่าง
เออ
เราก็โอเคลงมาทีนี้ระหว่างที่เขาลงมาเนี่ยเราก็พยายามโทรอีกสัก4-5 สาย
ครับ
มันก็เงียบไป ทีนี้พี่รปภคงสงสารเขาบอกเอางี้น้องเดี๋ยว พี่ขึ้นไปเรียกให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้
อืม
เขาก็ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ในระหว่างที่พี่รปภเขาเดินขึ้นไปเรียกให้เนี่ยแล้วก็มีรปภอีกคนนึงที่เขาประจำอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็คุยกับผมให้ฟังว่าเนี่ย น้องคือเพื่อนน้องเนี่ยเก่งมากเลยนะ
ฮะ
เราก็เก่งเรื่องอะไรครับพี่เขาบอกว่า ก่อนหน้าที่เพื่อนน้องจะมาเช่าอยู่เนี่ยเคยมีดารามาเช่าอยู่ห้องเนี้ยไปอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเอง
อืม ครับ
เราก็แปลกใจก็บอกมันทำไมเหรอครับอะไรเงี้ยก็บอกห้องเนี้ยเขาไม่ธรรมดานะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วบอกมันไม่ธรรมดายังไงหรือเล่าให้ผมฟังหน่อย
เออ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 
ระหว่างที่พี่รอพอขึ้นไปเนี่ย
ครับ
แกก็เล่าให้ฟังบอกว่า ดาราที่มาอยู่เนี่ยเขาบอกชื่อมาครับแต่ว่าอย่าไปเอ่ยชื่อเขาดีกว่าเขาเป็นดาราแบบรุ่นนี่แหละ
ครับ อืม
ปรากฏดาราผู้ชายเนี่ยเขาไม่อยู่แต่ว่าเขาพาแฟนมาอยู่ด้วย แล้วแฟนเขาเนี่ย โดนผีเข้า
เหรอ โดนผีเข้าอ๋อ
ใช่ครับ คือเข้าแล้วก็แบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเหมือนเข้าเลยแล้วก็จะรอพอเนี่ยต้องขึ้นไปช่วยอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเพื่อนน้องเก่งมากนะอะไรเงี้ยคืออยู่ไม่เจออะไร
อืม
ทีนี้ถ้าพูดจบไปผมก็นั่งดูกล้องวงจรปิดที่รอพอเขาขึ้นไปเคาะ คราวนี้เคาะเสร็จเนี่ยปรากฏว่า ประตูห้องเพื่อนบอกมันเปิด
ครับ
เราก็มองเห็นพี่รอพอบอกอ้าวนี่ไงตัวไหนตื่นแล้วแน่เลยแต่เปิดแง้มๆนิดเดียวเองฮะแง้มนิดเดียว
อ่า ครับ
แล้วก็เห็นพี่รอพอเขาคงพูดคุยสักอย่างหนึ่งแล้วเข้าประตูก็ปิด
อ่า
แล้วคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนเราคงลงมาแต่พี่รอพอเขาวิ่งมาเขาบอกว่า
ครับ
ทางที่ห้องเขายังไม่ตื่นนะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเข้าใจแบบว่าเหมือนว่า เพื่อนมันงงแล้วคงไม่อยากไปกับเราแล้วคือมันผิดนัดแล้วล่ะ
อืม ครับ
คงแฮงอะไรแบบแล้วแบบว่า แบบพี่ให้แจ้งเพื่อนไปเลยว่าให้กลับไปเลยเพราะว่า มันแบบยังไม่ตื่นนะให้บอกกับเพื่อนยังไม่ตื่น
อ่า
รอพอก็เลยลงมาบอกว่า เขายังไม่ตื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดูที่กล้องวงจรปิดเห็นแล้วว่ามันแง้มประตูแล้วมันต้องตื่นแล้ว
อ่า
เราก็เลยโมโห
ครับ
ก็คือนี้แต่ว่าโห คืออุตส่าห์มาโทรหาอะไรเงี้ยแต่เราก็ขอบคุณรปภเขาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ขับรถเนี่ยออกจากคอนโดมา ปรากฏว่าออกจากคอนโดมาไม่ถึง5 นาที เพื่อนเราเนี่ยโทรกลับมาเพราะว่าผมโทรไปหลายสาย
ฮะ
มันก็บอกว่าเฮ้ย โทษทีโทษทีกูไม่ได้รับสายเลยผมก็ต่อว่าเลยเฮ้ย
อืม
ทำไมแบบ มึงไม่รับสายแล้วกูมาเคาะตั้งนานแล้วให้เราเคาะขึ้นไปเรื่อยแล้วก็มาโกหกบอกว่ายังไม่ตื่น
อืม เออ
เพื่อนก็บอกว่าอะไรกูไม่ได้นอนห้อง
เอ้า
คือเมื่อคืนนี้ คือกูไปนอนมันเกิดแล้วกูเมาอะไรเงี้ยกูเลยมานอนบ้านแฟน
เออ ครับ
ผมก็นิ่งเลย
อืม
คือเราก็นิ่งบอกว่า ก็เอาเขาไปเคาะห้องนึงแล้วมีเปิดประตูเลยอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่ามันเปิดห้องผิดแล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ เออ
คือผมมาดูกล้องวงจรปิด คือเราก็ไม่กล้าพูดแล้วว่าเฮ้ยเขาเคาะห้องถูกนะเพราะว่ากล้องเนี่ยมันจับชื่อคือห้องมันชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม
พอเพื่อนไปบอกเลขที่ห้องและก่อนที่เขาจะขึ้นไปได้เนี่ยเขาต้องดูเลขที่ห้องกับชื่อของเพื่อนว่าตรงกันไหม
ถูกต้อง
ตรงกันเขาถึงจะขึ้นไปเคาะ
ใช่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยมากเพราะว่า
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อย่างที่ตัวคุณเอกเล่าเองเนี่ยเขาจะตรวจสอบว่าห้องที่เรามาหาเนี่ยแล้วก็ชื่อเจ้าของห้องตรงกันหรือเปล่า
ตรงกันไหมใช่ครับ
เออครับ
พอตรงกันไหม
ครับ
พอตรงเสร็จเขาถึงจะไปเคาะให้
เออ
แล้วปรากฏว่าคือผมพูดเนี่ยผมขนลุกเลย
เออ
แล้วก็คิดว่ามันอำก็เลยบอกว่าอันไหนมันอยู่บ้านไหนเดี๋ยวกูขับรถไป
ครับ
ก็ไม่ขับรถไปปรากฏว่ามันอยู่บ้านแฟนจริง
เออ
แล้วคือบ้านแฟนมันกับคอนโดมันอยู่ไกลกันนะครับ
เออ ครับ
เราก็ไม่แปลกใจว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นคืออะไร
เอาแล้วย้อนกลับไปถามพี่รปภคนนั้นมา
ไม่ได้กล้าไปถามแต่บอกกับเพื่อนว่าเออมันต้องไปทำบุญทำบุญบ้างนะแล้วเป็นไปได้ก็กูว่ามันย้ายห้องเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็ถามทำไมวะย้ายเรื่องอะไร
เออเออ
เราไม่กล้าพูดคือก็กล้าบอกเพื่อนนะครับ
ครับ แสดงว่าเพื่อนที่เข้าไปอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าห้องนี้เคยมีดาราคนนึงมาอยู่
ไม่รู้ไม่รู้เลย แล้วก็เพื่อนเนี่ยเข้าใจว่าห้องนี้เป็นห้องใหม่
อ๋อ ครับ
ไม่มีคนอยู่นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราห้องมันพูดเองว่ามีดารามาอยู่ได้อาทิตย์เดียวแล้วเขาก็ย้ายไปเลยเพราะว่าคือถือที่อยู่เนี่ยเขาเป็นผู้ชาย
อ๋อ ครับ
เขาเป็นผู้ชาย
อ๋อวิญญาณที่อยู่เป็นผู้ชายฮะ
ใช่ครับ
อ๋อบอกชั้นได้ไหมครับ
ชั้นเก้าครับ
ชั้นเก้า
เลขสวยด้วย
เออบางทีเลขสวยเลขมงคลอย่างนี้ไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะส่วนมากที่เราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ตามตึกตามอพาร์ตเมนต์ตามโรงแรมหรือว่าตามคอนโดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นชั้นสาม
ใช่ครับ ครับ
อะอะไรประมาณเนี้ย
ที่ยังคิดถ้าเกิดผมไปบอกรอพอเนี่ยรอพอต้องช็อกแน่เลยผมว่า
โอ้เพราะว่าพี่รปภอยู่นั่นเขาก็รู้เรื่องราว ของที่นี่ของห้องนี้มีแต่เพื่อน
เขารู้ ก็กลัวเขาถึงไม่ขึ้นไงพี่
ใช่มีแต่เพื่อนคุณเอกแหละถึงที่ไม่รู้ถูกไหม
ใช่ครับ
เออเอา
ตอนแรกกับที่รอพอที่อยู่ข้างล่างเขารู้แต่ผมว่าที่เขาไม่ขึ้นเนี่ยเขาอาจจะรู้ก็ได้เขาก็เลยวิวให้รอพออีกหน่วยเนี่ยขึ้นไปแทนเขาไม่ขึ้น
ครับ เออ เออ ตกใจมีเสียงอะไรดังขึ้นมาตกใจเลยนะฮะ
ครับ
ไม่แน่ใจเสียงอะไรครับ ข้างนอกเสียงอะไร อ๋อ แหมจริงๆจ้ะพี่เก่งนี่หน้าตีจริงๆมีเสียงพุ่งเข้ามาตกใจเลยนะฮะอ่ะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณเอกนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนชวนไปนอนที่คอนโดที่ห้องนี้อ่ะ
ไม่ไปครับพี่
ไม่ไปเลย
เพราะว่าเป็นกลางวันเลยนะพี่ขวัญ
อ๋อ
ที่ผมไปถึงเนี่ยช่วงบ่ายโมงเองนะครับ
ครับ
แล้วประตูแง้มเลย
โอ
แต่แง้มนิดเดียวไม่แง้มเลยเหมือนแง้มนิดเดียวเพื่อพูดจากข้างในออกมาครับ
้ อ๋ออ๋อ
ครับ
ก็แสดงว่าพี่รปภคนเนี้ยเขาก็รู้ว่าคนที่อยู่ในห้องเนี้ยยังไม่ตื่น
ครับ
และใครมันอยู่ในห้องจริงๆฮะ
ไม่เขาพี่รปภคนนี้เขาอาจจะคิดเหมือนกันว่า ตื่นแล้วแต่ยังไม่อยากเปิดประตูอาจจะคิดว่างัวเงียอะไรเงี้ยครับ
ไม่ยอมลุกออกมา โอ้ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคุณเอกนะ
ครับครับพี่ขวัญครับ
ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ